ทุกคนเคยเห็นนกฮูกงอน จนเอาทั้งรังมาจ้องหน้าไหม ดูนี่ เวลาเราเล่นกับนกฮูกตัวเล็กต้องระวังนะ ถ้าเผลอไปดึงขนมันหลุดมันจะจ้องเราตาเขม็ง ถ้าแย่หน่อย อาจโดนแก๊งนกฮูกทั้งรังมาจ้องเป็นวงกลมแบบนี้ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะ วิธีแก้ง่ายมาก แค่ลูบหัวมันเบาๆ มันก็จะทำใจดีสู้เสือ ยิ้มให้เราทันทีเลย บอกเลยว่ามันขี้อ้อนกว่าแมวที่บ้านคุณอีกนะ ลูบแล้วมันจะเคลิ้มตาปรือรอให้ลูบอีก แต่ถึงจะน่ารักใสๆเหมือนเด็กไร้เดียงสา ความจริงคือมันคือสุดยอดนักล่าตัวจริงเสียงจริง ปีกของมันพิเศษมาก มีโครงสร้างที่ทำให้บินได้แบบไร้เสียง เหมือนติดท่อเก็บเสียง หนูเลยไม่ได้ยินเสียงมันเลย อย่าไปดูตอนมันย่อตัวเหลือตัวจิ๋วๆนะ ตัวโตเต็มวัย ยาวได้ถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ปีกกว้างเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร บางทีหนาวหนาวหาเหยื่อไม่ได้ ก็มาเคาะประตูขออาหารจากคน พร้อมทำตาอ้อนวอน ใครเคยดึงขนมันไว้ ระวังโดนทวงนะ และที่พีคสุดถ้ามันสนิทกับเราแล้ว มันอาจยึดเล้าไก่มาฟักไข่ไก่ให้เลย แม้แต่ลูกเจี๊ยบยังคิดว่านกฮูกเป็นแม่ ลูกเจี๊ยบอิ่มเมื่อไหร่ก็จะปีนขึ้นไปนอนบนหัวแม่ฮูก น่ารักแบบนี้ใครจะไปโกรธลงล่ะ